ฮูโก้ เอกิติเก้กับเส้นทางอาชีพของเขากับสโมสรลิเวอร์พูล ผมคิดว่าผมปรับตัวได้ดีเลยทีเดียวจากที่ผ่านมา แน่นอนว่าผมยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนา แต่ผมคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมรู้สึกดีกับทุกๆคน พวกเขาช่วยให้ผมปรับตัวที่นี่ได้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำให้ฟุตบอลของผมมันง่ายขึ้น และเมื่อคุณได้เล่นกับนักเตะเก่งๆแบบนี้ คุณก็สามารถพัฒนาและประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความสม่ำเสมอให้ได้จากนี้ เป็นเรื่องดีที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับแดเนียล สเตอร์ริดจ์ เพราะผมรู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากที่นี่ที่ลิเวอร์พูล ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีและผมต้องการทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ดีกว่าเขา ความคิดของผมคือ เล่นกับนักเตะที่ดีที่สุดในโลก มันจะช่วยให้คุณพัฒนาขึ้นได้ นักเตะทุกคนเราจะก้าวไปสู่ระดับที่ดีกว่านี้ไปด้วยกันได้ เอกิติเก้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ และจนถึงตอนนี้ โฟลเรียน เวียตส์ก็ได้ลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกของอาร์เนอร์ในชุด สิบเอ็ด ตัวจริงอีกด้วย และเมื่อถูกถามว่าการได้ร่วมงานกับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีนั้นเขารู้สึกอย่างไรบ้าง โฟลเรียน เวียตส์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเข้าใจฟุตบอลดี ผมคิดว่าผมเข้าใจฟุตบอลดีเหมือนกันนะ แต่สำหรับเขาแล้ว เขาค่อนข้างเป็นคนหัวไวมากๆ เราพูดภาษาเดียวกันในสนาม ดังนั้นจึงค่อนข้างง่ายที่จะได้เชื่อมต่อกับเขา แต่ผมคิดว่าพวกคุณยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และผมเชื่อว่าช่วงเวลาดีๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วระหว่างผมกับเขาจากนี้ แต่แน่นอนว่าการเล่นร่วมกันนั้นดีมาก เราอายุใกล้เคียงกัน รุ่นเดียวกัน ใช่ เราพูดภาษาฟุตบอลเดียวกัน และแม้แต่นอกวงการฟุตบอล เขาก็เป็นคนดีจริงๆนะ เอกิติเก้กับเป้าหมายของเขากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ คุณเล่นฟุตบอลเพื่อการแข่งขันเสมอ ดังนั้นการได้ยุ่งอยู่กับฟุตบอลและการแข่งขัน ผมคิดว่าเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผม ส่วนตัวแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมชอบ คุณแค่คิดถึงฟุตบอล คุณกิน นอน และคิดถึงฟุตบอล นั่นคือความรู้สึกที่ดีที่สุด คุณสามารถรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งสิ่งนั้นได้เลย ผมรู้จักนักเตะเบอร์ลี่ สองถึงสาม คนจากทีมเยาวชนของทีมชาติฝรั่งเศส และผมรู้ว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่ดี ดังนั้นผมมั่นใจว่านั่นคือทีมที่ดี และมีความอันตรายเช่นกัน แน่นอนว่าเราจำเป็นต้องมีสมาธิและเล่นเกมนี้ร่วมกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมคิดว่ามันจะออกมาดีหากเราสามารถมุ่งสมาธิของเราทุกคนและทั้งหมดไปที่เกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น